สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะเพื่อน วันนี้นะคะ Pony ก็อยู่ที่เว็บนะคะ UPay นั่นเองเนาะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเกมอยู่ที่ค่าย PP เนาะ จะมารีวิวเกมน้องหมานั่นเองเนาะไทย The Dog House นะเพื่อน ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเล่นเกมแบบ Pony นะคะ ก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกับทางเราได้เลยนะคะ โอเคนะเพื่อนใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของโพนี่เนาะบอกเลยนะคะว่ามารีวิวนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะ ได้หรือเสียโพนี่ก็ไม่ซีเรียสนะเพื่อนขอแค่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปที่สล็อตกันก่อนนะเพื่อนตรงนี้เลยนะคะ มา เราเข้ามาในหมวดหมู่เกมสล็อตในค่ายแต่ละค่ายนะ เกมเยอะไม่แพ้ค่ายแต่ละค่ายเลยอ่ะเพื่อน วันนี้ก็จะมารีวิวเกมในค่าย PP นะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวเกมค่าย PG นะเพื่อนมาเจอเรียบร้อยเขาเลื่อนมาให้เราเรียบร้อยโอเค กดเข้าไปเลยเพื่อนๆโอเคนะคะ เราเข้ามาในเกมค่าย PP เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเลื่อนหาเกมบ้านน้องหมานะคะไทย The Dog House เนาะวันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนาะเจอที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเกมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะคะเพื่อนมาดูกันซิว่าจะรอดหรือเปล่าโอเคเพื่อนเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นให้เพื่อนได้ดูกันเลยดีกว่า ก็รอบที่แล้วเราก็เล่นได้นะเพื่อนแต่เราจะมาลองเล่นให้เพื่อนดูกันอีกครั้งนะคะ ก็ทุนมา300 บาท มาลุ้นนะคะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ มาเริ่มแรกมาเลย เฮ้ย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  scatter จะเข้าเองหรือเปล่าเพื่อน เป็นครั้งแรกของโพนี่เลยนะคะ ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ แต่ก็อยากเล่นอยากจะรีวิวให้ดูนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวคูณมาไม่ได้เฉยเลย ยังไง เฮ้ย bet 10 บาทนะเพื่อน รอดหรือเปล่า อุ้ย ได้มา4 บาท สวยอยู่นะ ถ้าได้หมาดำนะ คงจะดีนะเพื่อน สวยสวย โอ้โห ได้ตัว K นะเพื่อน เลข10มา โอ้ ตัว J ยังไงครับเนี่ย อุ้ย หมา90ยังไงครับเนี่ย ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปของโพนี่นะคะเพื่อน ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเล่นเกมแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสอบถามได้เลย หรือลิงก์จะเป็นสมัครสมาชิกกับทางเรานะคะเพื่อน โอเค เล่นเรื่อยๆเลยจ้าโอ้โห สวย bigwin เพื่อนๆ276 บาทเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมน้องหมาเขายิ้มน่ารักขนาดนี้อ่ะ สวยตัว J ได้หรือเสียนะคะ โพนี่ก็ไม่ซีเรียสนะเพื่อนขอแค่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ กระดูกหมานะเพื่อนกระดูกหมาหรือกระดูกหมูเหรอไม่รู้ เน็ตอัดช้านิดนึงเพื่อนโอ้โหมา48บาท ได้กำไร69บาทเองเพื่อน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเนี่ย เฮ้ยหมุนเองจน scatter เข้าเฉยเลยเพื่อนแล้วก็เอา7 free game นั้นเพื่อน มา ขอให้ได้แล้วกันเพื่อนๆแต่สัญลักษณ์ตัว Y ก็ ตัวคูณนะเพื่อนก็ยังอยู่กับเราเรื่อยๆนะดูดิ ก็พอได้อยู่นะถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็น่าเล่นอยู่นะ ก็พอได้อยู่เพื่อน สวย107 บาทนะเพื่อน อีกหนึ่งรอบ เฮ้ยน้องหมาโอ้โห bigwin สิครับ320เลยนะเพื่อน โอเคเงินรางวัลรวมก็ได้471 บาทเลยนะเพื่อน โอเคนะคะมา หมุนอีกสักรอบเผื่อเข้าอีกนะเพื่อน กำไรก็มาที่เรียบร้อยนะคะก็ประมาณ500กว่าบาทนะ500เป๊ะแล้วแหละตอนนี้ มาเดี๋ยวปรับ bet สักนิดหนึ่งซื้อ free game ดูดิ มา มันต้องลุ้นแล้วเพื่อนเอา7นะคะ แบบตัว Y แบบติดค้างอยู่กับเราไปตลอดเลยเพื่อน มา แต่ Y ยังไม่มานะยังไม่เห็นเฮ้ย Y มาแล้ว24 บาท เฮ้ยน้องหมาโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้น้องหมาตัวสีชมพูนะเนี่ย bigwin สิครับรออะไรล่ะ172 บาทเลยนะเพื่อน พอได้คูณมาเรื่อยๆพอได้180มา ตัว Q มาดิ bigwin อีกแล้วเพื่อน129 บาทนะคะ ก็เงินรางวัลรวมรอบนี้ก็ขาดทุนย่อยยับนะเพื่อน มา ลองหมุนเองดูดิ เผื่อเข้าเกมฟรีเกมอีกเนี่ย45 บาทสวยซื้ออีกรอบไป เอาแบบเดิมเพื่อน7 spin มา ถ้าได้น้องหมานะเพื่อนคงจะดีเนาะ ได้ปลอกคอนะคะ ก็ได้มาเท่าไหร่ 96 บาทนะเพื่อน เฮ้ย ได้ 10 เลข 10ก็พอได้อยู่ เฮ้ย bigwin โอ้โห 484 บาทเลยนะเพื่อน ก็พอได้อยู่อ่ะ ยังไง สวย bigwin อีกรอบหรือเปล่าไม่ big นะ อันนี้คือ bigwin สิเพื่อนๆ100ก็พอได้อยู่นะ ก็ได้มา800กว่ากำไรประมาณ200กว่าบาทเพื่อน โอ้โห ซื้ออีกหรือเปล่า น่าจะ อยากจะลองซื้ออีกรอบ เดี๋ยว รอจังหวะมันก่อนเพื่อน ว่าจะไม่รอดนะ รอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เน็ตช้านิดนึงเพื่อน มา ซื้อ1,000เลยเพื่อน ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่า โอเค ขอให้ได้นะเพื่อน มาแบบเดิม มา ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยเนาะ ใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมแบบโพนี่ก็สามารถนะคะเพื่อน คลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกับทางเราได้เลยนะ มาดูที่เกมกันต่อเพื่อน ตัวคูณไม่มาเพิ่มเหรอ ยังไง โอ้โห ปอกคอเพื่อน สวย 726 บาท ก็พอได้ โอเคนะเพื่อน ก็ได้กำไรเรียบร้อย ก็พอได้ ก็ต้องขอตัวลาอีกเช่นเคยนะเพื่อน สวัสดีค่ะ